การแข่งขันที่รอดตายไม่ เวลารอดชีวิตหกนาที
<laughs> ก็เปลี่ยนเป็นง่ายๆได้ไหม
โอ้ ไม่น่าได้
แล้วแล้วแล้วเราเปลี่ยนแมปยังไงอะ
อืม นั่นสิ
<laughs> นั่นสิ อุ้ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มีพบก็ต้องมี จาก ร้องเพลงร้องได้แค่นั้น
อืม หาหาวิธี เปลี่ยนแมปก่อน
พยายาม
ใช่
เราจะตายที่แบบอื่นแทนแบบโรงเรียน
อืม มันเปลี่ยนยังไงวะ
หรือแบบมันสุ่ม
เออมันสุ่มปะ
แต่ทั้งเกมก็มีอยู่สองแบบนี้ต้องสุ่มอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะสุ่มปะ
เกมกระจอก
<laughs> ใจเย็น
อือกดพร้อม
วีแบตรถว่ะ แบตรถว่ะ
ไม่นะเดี๋ยวนี้
โอ้โหเสียงรถ
ก็
อืม อืม อืมเสียงรถผ่าน
หนักกว่าบ้านหญิงอีก
โอ้โหโอ้โห
บ้านเก่งว่าแย่แล้ว บ้านฝนแย่กว่า
โอ้โห ไม่แถวเนี้ยมอไซค์ส่วนใหญ่มันจะเป็นบิ๊กไบค์อะ
โอ้
แต่มันเสียงดังมาก แย่แหละ ไม่ก็ต้องใช้
ต้องร้องให้จบอีก
ไม่จบอะ วันเนี้ย
แล้วใครมากบ
เนี่ยมันเปลี่ยนแบบไม่ได้มันสุ่มเหรอมันไม่น่าสุ่มปะ
นั่นสิ แล้วเหลือสองคนละ จะตายกันไวขึ้นนะทุกคน
เออลืมกดลืมกดสุ่มว่ะ
ยังไม่ได้
ลืมกดสุ่ม
ยัง
<laughs> ขอโทษ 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 ขอโทษเล่นอะไรกันเนี่ย
ทำไมมันย่อแบบกระตุกวะ
นั่นดิทำไมย่อเยอะอย่างนั้นอ่ะเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
มีของก็ต้องมีจ้ะ
ท่อนเดิม ไปเลยสามวันสี่วัน
ขอโทษแล้วกันเดี๋ยวฟังเพลงมันจบแล้วเดี๋ยวร้อง
โอเค รีบไปไหนมันยังไม่เริ่มเลย
เดี๋ยวมันก็เริ่มแล้วนะ
อ่ะ ทำไม่ได้ ทำไมประตูเป็นรูอย่างเงี้ยล้างล้างจัดจัด
เนาะ
โคตรเก่า
ไม่จะตายเข้ามาอีกครึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เข้าไปปุ๊บตายปั๊บงี้
หนี
หนี
หนีอีกแล้ว หนีไงก่อน
โอ้มันแบบมันมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงอ่ะแล้วก็ตายเลยอ่ะ
ข้างหน้า
อ่านอ่าน
อ่า
เหมือน
ซ่อมฟิว
เอาจริงมองจาก
เคน
มองจากฝั่งเนี้ยเหมือนสายตาสั้นอะมองแบบ
ดู
<laughs> ชิด ดูดิมันอ่านแบบโคตรชิดอ่ะ อุ้ยมันขยับแล้วกระดาษก็ขยับ <laughs> มันลอยได้ว่ะ <laughs> มันลอยได้
เรามีเวทมนต์วะ
มันลอยได้ เป็นปะเนี่ยมาดูดิ
เรามีเวทมนต์ ไหนๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ว่า
เนี่ยมันลอยได้ เนี่ย ใช่ไหม
นี่เราไม่เห็น
อ้าว
เฮ้ยเนี่ยของฟิว
เฮ้ย อ้าว เจอของเฉย
แล้วมันไปใส่ตรงไหน
เอ้ยมันมุดท่อได้ไหม
มันไปใส่ตรงไหนอ่ะ
เออนั่นดิ เอาไปใส่ไหนอ่ะ เหมือน
ห้องรักษาความปลอดภัย น่าจะห้องรักษาความปลอดภัยหรือเปล่า
ห้องรักษาความปลอดภัย
อ้าวหากุญแจ
ใช่ไหมมันล็อกเดี๋ยวหากุญแจ
เปิดแมปดูเอาก็ได้นะนี่
ใช่
ฟิวใส่ตรงไหนแล้วกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
มันมีแมปก็จริงนะแต่มันไม่บอกว่าอยู่ไหนเราต้องหา แล้วก็ตาย
เนี่ยเล่นก็เลยไม่เป็น มันต้องมาหาของอีก
หนีก็ต้องหนีหาของก็ต้องหาอีก
อืมก็อยู่กันสองคนเนี่ยหาจากไหนวะ
อุ้ยเจอเอ้า
คิดว่าไง
เจออันนี้
เฮ้ย
ทำไมมันเก็บได้ทีละ
เอ้า มันไปใส่ตรงไหน
ทีละทีละสองอ่ะ น่าจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะ
ใส่ ใส่ได้สอง แล้วมันไปใส่ห้องไหนวะ
นั่นดิ หา
คือตอนเนี้ย เดี๋ยวจะหาของหาห้องใส่ก่อน ไปใส่ห้องไหน
เออ อันนี้หรือเปล่าห้อง มันมีโคมไฟอยู่
สำนักงานเหรอ
เกี่ยวปะ
อาจจะสำนักงานก็ได้
เฮ้ย
เหนื่อยวะ เดินในเกมก็เหนื่อยนอนอยู่นิ่งๆก็เหนื่อย ไม่รู้ไม่ลอยได้ พี่อูเลย
เปิด
ตรงนี้หรือเปล่า ใส่ห้องนี้หรือเปล่า
อยู่ไหนอะเฮ้ยทำไมเก้าอี้มามาอยู่ตรงเนี้ย
มัน
ห้องนี้เหรอ
แม่งเอ้ย มันใส่ห้องไหนวะ
มันกดกดเปิดอันนี้ได้ไหมไม่ได้
โคโมเลคืออะไรอะอะไรโคโมเลวะ ชั้นสองเหรอ
อ่านหนังสือไหมเรามานั่งอ่านหนังสือกันเนี่ย
ไปชั้นสองเหรอ
อ่านหนังสือ
ไม่น่าชัวร์ เราไปชั้นสองยังได้ไหม
อย่ารีบสิอยู่ด้วยกันก่อน
เนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ละ ทุกคนอยู่ไหนนะเอ้า
อยู่ตรงที่มันมีล็อกเกอร์เนี่ย นี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ยเดินตามไปอยู่
ไม่ดู
ไม่ชอบไฟเลยอะมันแลบๆอ่ะ
ไม่อยู่ไหนอะเราอยู่ไหนวะ มันมีแบตอยู่ข้างบนคุณกดตรงไฟฉาย
อือฮึ
มันจะเป็นการ
อ่าต้องแบบอย่างนี้ก่อนมันถึงจะชาร์จให้อ๋อโอเคอุ้ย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 มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้เราหยุด
แล้วเราจะ
หลังมองมันไหม
ฮะ ทำไมนะ
มองมองแล้วเดิน
จริงเหรอ
มองแล้วเดิน ไอ้เหี้ยอะไร
<laughs> เรา
เหี้ยอะไร
ตันเว้ยมันตันเว้ยทางตันเว้ย โอ้โห อุ้ยตาย ตายแล้ว
ทางมันตันเหรอ แม่งเอ้ย
ถอยไปก็ไม่รอดอะ ถอยไปก็ชนผนังอ่ะ สู้ๆเนี่ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยดูศพเราสิ
อย่างนี้มันเล่นยากขนาดนี้เลย
เออ หาของต่อ
คุณเล่นจะชนะ
อ้าวตาย ตายคู่ การแข่งขันที่ชนะไม่อะลบห้าด้วยนะ ติดลบอะ
อยู่ได้กี่นาทีอยู่ห้านาที
ไม่น่าถึง